สวัสดีครับ พบกับช่องเมล็ดพันธุ์อีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนถ่านรีโมทรถยนต์ Honda ครับ ตัวนี้เป็นของ Honda Jazz ครับ นี่ใช้มาประมาณ สอง ปีแล้วครับ ก็แบตเตอรี่เริ่มถ่านเริ่มแบตเตอรี่เริ่มเตือนครับ ก็เลยซื้อมาเปลี่ยน เราเริ่มจากถอดกุญแจออกเลยนะครับ ถอดกุญแจออกแล้ว แล้วก็เอาตัวตัวกุญแจนี่แหละครับ มาค่อยๆงัด สอดเข้าไปตรงกลาง มันจะมีร่องตรงกลางเนี่ย สอดเข้าไปร่องกลาง แล้วก็ค่อยๆงัด งัดก็ จะมีล็อกของมันอยู่ครับ ค่อยๆงัดไปครับ ครับ เนี่ยก็จะออก ไม่ต้องทำแรง ใช้แรงประมาณกลางๆ เนี่ยแกะออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เป็นแผงวงจรแล้วก็มีฐาน กลมๆ ครับ เป็นลักษณะดู ถ้าเราจะไปซื้อถ่านเราก็ต้องดูรุ่นถ่านก่อนนะครับ ตัวนี้เป็น CR สองศูนย์สามสอง นะครับ ของ พานาโซนิค สามโวลต์ ตัวนี้ผมไปดูมาแล้วครับ มีขายใน เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ประมาณ ห้าสิบห้า บาท ซึ่งเราก็ไม่ บางครั้งก็ไม่จำเป็นต้องไปให้ร้านเปลี่ยนนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนเองได้ครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายมาอีก ระดับหนึ่ง เนี่ยครับผม นี่ซื้อมาจากเซเว่นครับ ถ้าเขาให้ร้านเปลี่ยนนี่ไม่รู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้เป็น CR สองศูนย์สามสอง สามโวลต์ ยี่ห้อ พานาโซนิค ครับ ก็มาดูวิธีเอาถ่านออกนะครับ อันนี้หาอะไรที่มีบางๆมางัด ค่อยๆงัดนะครับ งัดออกมาเนี่ยลักษณะจะเป็นเหมือนกระดุม กระดุมเสื้อเรานะครับ ก็จะมีชื่อรุ่นแบต แบตเตอรี่นะ ชื่อรุ่นของถ่านรีโมท เนี่ย ตัวนี้ก็ซื้อมาจากเซเว่นนะครับ ราคา ห้าสิบห้า บาท อืม เอ่อ รีโมทนี้ผมใช้มาประมาณนี่เข้าปีที่สองครับ ก็เริ่มจะเตือน ก็เปลี่ยนไว้ดีกว่าครับ ในวิธีใส่ก็คือค่อยๆ ค่อยๆกดลงเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีเดือยของมันเดือยล็อกอยู่นะครับ ค่อยๆกดลงครับเนี่ย กดลงแล้วก็ ทำเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็ เมื่อเสร็จแล้ว แล้วก็ประกบ เข้าที่เดิม ให้จัดเรียงให้มันเข้าร่องตามเดิมก่อนนะครับ แล้วก็ กด ใช้แรงกดนิดนึง ระวังมันจะหักนะครับ แล้วก็ระวัง เนี่ยใช้แรงกดนิดนึง แล้วก็เสียบกุญแจเข้าที่เดิมครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องเมล็ดพันธุ์ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เนี่ยเป็นอันเสร็จสิ้นครับ ง่ายๆเองครับ ใครก็สามารถเปลี่ยนได้ โดยไม่ต้องไปเข้าร้านให้เสียตังค์เปล่าๆนะครับ ฝากกดติดตามช่องเมล็ดพันธุ์ด้วยนะครับ แต่จะมีสาระดีๆมาบอกต่อกันอีกที ขอบคุณครับผม